สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ค่ะมาพบกับเอ็มนะคะ ใน อี พี ที่ ยี่สิบสาม ค่ะ
อี พี นี้นะเราจะมาพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนสียางโอริงนะคะ ในครั้งที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง ก็เรื่องของการเกี่ยวยาง และช่องทางในการติดต่อสื่อสารพูดคุยกับ เอ็ม เอ็ม เปลี่ยนสียางไปแล้ว สอง รอบนะคะ แรกน่าจะเป็นสีเขียวเขียวฟ้าฟ้าค่ะ แล้วก็อีกรอบล่าสุดก็คือเป็นสีแดงนะ ก็มีการเกี่ยวยางเนี่ยค่ะ เกี่ยวยางเพื่อดึง ฟันกรามข้างล่างอะค่ะ สองซี่ของเอ็มเนาะ ให้มันขึ้นมาตั้งตรง เพราะว่าฟันกรามเอ็มมันล้ม ฉะนั้นก็ต้องเกี่ยวยางช่วยให้ดึงแล้วก็ให้มันเรียงตัวเข้ากับเพื่อนนะคะ ค่ะเดี๋ยวจะสาธิตการใส่แล้วก็การเอายางฟันออกให้ดูนะคะ เกี่ยวยางก็คือเราจะต้อง เกี่ยวตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยกเว้นเวลาทานอาหารถึงถอดนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ถอดเนี่ยเราก็จะเคี้ยวอาหารไม่ได้นะ เดี๋ยวจะสาธิตวิธีการใส่ยางแล้วก็ถอดยางเกี่ยวฟันให้ดูนะคะ
สาธิตวิธีใส่นะคะ ถ้าใครที่ยังไม่ถนัดก็ให้พกกระจกไปได้ แต่ว่าอันนี้คือเราว่ามันใส่ง่ายดีนะ ก็คือมันจะมีปุ่มเนี่ยค่ะ ตรงนี้เนาะ ตรงฟันเนี่ย แล้วก็เอายางเนี่ยเกี่ยวไปที่ปุ่ม แล้วก็มาคล้องตรงห่วงที่เขาใส่ไว้ให้เรานะคะ นี่ ก็คือนี้ เกี่ยวเสร็จปุ๊บ นี่ แล้วก็นี่ หนึ่งข้างเรียบร้อยนะ แล้วก็ใส่อีกข้างหนึ่ง อย่างนี้ แล้วก็ดึง นี่ นะ ง่ายๆ สมมุติว่าเราจะทานอาหารใช่ไหม เราถอดเนาะ แล้วก็ทำอย่างนี้นะคะ นี่ แกนกลาง ก็คล้องจากข้างล่างออก แล้วก็ดึงจากข้างบน แล้วก็หาทิชชู่มารองนะคะ แต่ว่าถ้าเราออกไปที่สาธารณะเนาะ เราก็ควรที่จะเอามือบังนะคะ เพื่อแบบลดความแบบ ไม่สุภาพนะ แต่นี่คือสาธิตให้ดูเฉยๆนะคะ นะ ข้างนี้นะ ก็ดึงออกนะ แล้วก็ออกนะคะ แล้วก็วางในทิชชู่ แล้วก็ห่อไว้
มีช่องทางที่สามารถติดต่อสื่อสารกับเอ็มได้นะคะ ก็คือมีช่อง YouTube นะคะ ทำ TamLoei Thailand นะ แล้วก็จะมีเพจ Facebook ชื่อ เฮกแขวนะคะ เอาไว้สื่อสารพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ คลิปนี้ก็หวังว่าจะเขาเรียกว่าเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจัดฟันอยู่ หรือมีปัญหาเรื่องของการจัดฟันนะคะ หรือใครที่จัดแล้วกำลังเกี่ยวยางอยู่นะ ก็สามารถที่จะมาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะคะ ที่ช่อง YouTube TamLoei Thailand ของ เอ็ม นะคะ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ เอาไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้าจ้า สวัสดีค่ะ